ดังนั้นถ้าใจไม่สงบความคิดก็จะเป็นไปในทางที่ไม่สงบด้วย จะเป็นไปในทางก่อความไม่สงบภายนอก การกระทำคำพูดก็จะเป็นไปในทางไม่สงบด้วย พูดถึงความสุข ไอ้ความสุขที่เรียกว่ายิ่งกว่าความสงบนั้นมันไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอย่างไร มันต้องคนที่เคยได้รับความสงบจริงๆ ถึงแม้ว่าความสงบนั้นอาจจะได้สัมผัสที่ไม่มากนัก แต่ก็ย่อมเห็นความจริงว่าความสงบนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะนั้นความสุขในทางโลกเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับความสงบ ทุกคนก็อาจจะเคยพบกับความสงบบ้าง บางท่านอาจจะมากบ้าง บางท่านเองก็อาจจะน้อยบ้าง เพียงแต่ว่าไอ้ความสงบที่ประสบพบเจอนั้นก็อาจจะไม่ได้สังเกต หรืออาจจะไม่ได้พินิจพิจารณา จึงไม่อาจรู้ได้ว่าความสงบนั้นมันเป็นความสุข ไอ้ที่เรามีความสุขเอ๊ะ แต่ไม่รู้ว่านี่คือมันเกิดจากความสงบนะ เพราะว่าบางท่านเองอ่ะไม่ได้พิจารณาว่าความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะความสงบ แต่จริงๆแล้วถ้าเราพินิจพิจารณาว่าโอ้กำลังสงบจิตสงบใจอยู่ ไอ้ความสุขเนี่ยมันจะเกิดไปพร้อมกัน เพราะว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งแก่เราทุกคน เราทุกคนต้องการความสุข มีใครบ้างที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ปรารถนาในเรื่องของความสุข พวกเราปรารถนาความสุขทุกเวลา เช้ากลางวันเย็นตื่นขึ้นมาให้มีความสุข คิดเรื่องใดก็อยากให้มีความสุข ดังนั้นเมื่อรู้ว่าความสุขเนี่ยจริงๆมันเกิดจากความสงบ เราเองก็ต้องรู้จักอบรมจิตอบรมใจ เพื่อเพิ่มความสงบให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งถ้าหากเราทำได้อย่างละเอียดอย่างเข้าใจนะอย่างผู้มีปัญญา มันก็จะมีประโยชน์แน่นอนทั้งตัวเราเองด้วย และแก่ส่วนรวมแก่ผู้อื่นด้วย ความสงบนั้นถ้าจะพูดและแบ่งให้เข้าใจได้ง่าย ก็หลักๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกันสองประการ ก็คือ หนึ่ง ความสงบภายนอก สอง ก็คือความสงบภายใน ความสงบภายนอกนั้นในการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย เราไม่อยากจะได้รับความวุ่นวาย ไม่อยากได้รับความยุ่งยากเดือดร้อน สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งภายนอก เราอยู่บ้านก็ไม่อยากให้บ้านใกล้เคียงหรือคนอื่นมาสร้างเสียงดังมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา นี่ก็คือเป็นความสงบภายนอก ต้องการอยู่เงียบๆ อย่างเช่นสถานที่ใดที่เราอยู่ แล้วไม่มีเสียงอึกทึกครึกโครมไม่มีเสียงดัง สถานที่เหล่านั้นก็เป็นสถานที่ที่มีความสงบ เป็นสถานที่สงบ น่าอยู่ นี่คือความสงบภายนอก แต่ประการที่สองคือความสงบภายใน มันได้แก่ความสงบใจ มันก็อาจจะคล้ายๆกันกับภายนอกคือไม่ต้องการความวุ่นวาย ไม่ต้องการความเดือดร้อน ไม่ต้องการความยุ่งยาก เพราะว่าจริงๆแล้วใจที่มันสงบ ใจที่ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน ไม่ยุ่งยาก มีความเย็น มีความสงบ นี่แหละคือความสงบภายใน แต่อย่างไรก็ตามความสงบภายนอกและความสงบภายในเนี้ยมันก็เนื่องกัน มันเป็นสิ่งที่เนื่องกัน ความสงบภายนอกเนี่ยเป็นเหตุประกอบทำให้เกิดความสงบภายในจิตใจได้ และความสงบภายในก็เป็นเหตุให้เกิดความสงบภายนอกได้เช่นเดียวกัน แต่ความสงบภายนอกนั้นบางทีก็ทำให้เกิดไม่ได้ ทำให้ใจสงบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะนอกจากพยายามที่จะทำความสงบภายในให้เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าข้างนอกมีความวุ่นวายนะ มีความยุ่งยากของผู้คน ดังนั้นมันก็จะมากระทบภายใน เพราะเราพยายามที่จะทำจิตให้สงบ ทำใจให้สงบ แต่ข้างนอกเสียงดัง ข้างนอกวุ่นวาย เสียงอึกทึกคึกโครม สุดท้ายภายในก็ไม่ได้ ภายนอกก็ไม่ได้ สุดท้ายก็เลยไม่ได้ความสงบทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นทั้งภายในภายนอกมันก็เลยเกี่ยวเนื่องกัน อย่างที่พระพุทธองค์ท่านเลยจึงต้องปลีกวิเวกหา นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง หาที่สงบสงัด เพื่อสงบทั้งภายนอกและก็สงบทั้งภายในด้วย แต่จริงๆแล้วเราเองก็ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยไม่อาจจะได้ทั้งสองอย่าง ทั้งภายนอกเพราะว่าในยุคสมัยที่มีความเจริญเนี่ย การที่จะทำให้สงบภายนอกมันก็ยากเหลือเกิน เพราะเราเองไม่อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยพอใจได้เหมือนกันหมด ดังนั้นเมื่อเขาไม่มีความพอใจกับเรา หรือบางทีเราเองก็ไม่มีความพอใจกับเขา มันจึงเกิดเรื่องวุ่นวายตามมา ดังนั้นใจมันก็ไม่สงบเนี่ยปัญหาของพวกเราเป็นอย่างนี้ ปกติธรรมดาแล้วมันจะมีการกระทำ มันจะมีคำพูดอยู่ตลอดเวลาที่เราได้ยินได้ฟัง การคิดการพูดและการกระทำเนี่ยมันเกิดจากอำนาจของใจ เวลาใจเราดีเกิดความคิดดี การกระทำคำพูดมันก็จะดีด้วย แต่ถ้าวันไหนใจไม่ดีหรือตอนไหนใจไม่ดี ความคิดก็จะไม่ดี การกระทำคำพูด มันก็จะไม่ดีตามมาด้วย ดังนั้นถ้าใจไม่สงบ ความคิดก็จะเป็นไปในทางที่ไม่สงบด้วย จะเป็นไปในทางก่อความไม่สงบภายนอก การกระทำคำพูดก็จะเป็นไปในทางไม่สงบด้วย แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าใจสงบ ความคิดก็จะเป็นไปในทางที่สงบด้วย ก็จะเป็นไปในการก่อความสงบภายนอกได้ด้วย การทำคำพูดก็จะเป็นไปในทางที่ก่อความสงบ ทำให้เกิดความสงบได้ด้วย ซึ่งไอ้ความสงบเนี่ย ทั้งภายในและภายนอกเนี่ย มันก็จะมีผลตามมาด้วย คือมีผลดีและก็ผลร้ายด้วย ความไม่สงบเนี่ยไม่มีที่จะให้ผลดี สังเกตไหม เวลาเราจิตใจไม่สงบ มันไม่มีผลดีกับเราเลย นะ และไอ้ความสงบเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ผลร้าย เวลาที่ใจเราสงบใจเรานิ่ง มันมีแต่ผลดีไม่เกิดผลร้าย ดังนั้นถ้าเราพิจารณาดีๆ ไอ้ความไม่สงบเนี่ยมีโทษสถานเดียวเลย เป็นไปในทางร้ายสถานเดียว เวลาที่ใจเราไม่สงบ คำพูดการกระทำก็ไปในทางที่ไม่ดีด้วย แต่เมื่อใดถ้าจิตใจเราสงบ มันจะเป็นคุณสถานเดียว เป็นผลดีสถานเดียว นี่แหละ เวลาเรามีความสุข มันเกิดจากความสงบ มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นอย่างพวกเราเนี่ยพยายามที่จะมุ่งอบรมจิตฝึกจิตให้มีปัญญาให้มีความสุข เราเองก็ต้องทำให้มาก ทำให้เจริญ ทำให้จิตเนี่ยมันเกิดสมาธิจิตมันตั้งมั่น ก็หลักๆที่เราพยายามทำกันก็คืออยู่กับกาย ก็คือลมหายใจ ลมไหลเข้าลมไหลออกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ใจนั้นสงบได้ ก็จะเกิดทำให้จิตตั้งมั่นได้ ทำให้เกิดมีสติเกิดขึ้น เมื่อจิตตั้งมั่นแน่นอนว่าความสงบเกิดขึ้นความสุขภายใน ความสุขที่มันละเอียดที่พระเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกลัวก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อใจไม่สงบไปแสวงหาความสุขภายนอกเนี่ยเป็นความสุขที่ผิดทาง เป็นความสุขที่ควรกลัว แต่ความสุขส่วนมากเราเองไปเอาความสุขที่มันควรกลัว